สวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็นชุด กล้องยิงเร็วนะครับของแบรนด์ Visionking นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด3รุ่น ตัวแรกเนี่ยเป็น 1.5-5 คูณ 32 นะครับ หน้าเลนส์นี่32มิลท่อ25ปรับในนะครับ ปรับตะขยายปรับไฟไฟมี2สีนะ เขียวแดงกับน้ำเงินปรับความเข้มได้5ระดับตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับ ตัวที่2ก็จะเป็น 1.25-5 นะครับคูณ26หน้าเลนส์26มิลท่อ30ปรับในนะครับ ตรงนี้ปรับอัตราขยายนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับไฟไฟจะมี2สีนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินปรับความเข้มได้5ระดับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับ ตัวที่3ก็เป็น 1.5-6 คูณ 4.2 นี่ปรับนอกนะครับ หน้าเลนส์นี่12มิลท่อ30ปรับนอก ปรับอัตราขยายปรับไฟไฟจะมี2สีนะฮะสีเขียวสีแดง ปรับความเข้มได้5ระดับนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตา ตัวนี้หน้าเลนส์เนี่ย32มิลนะครับ ท่อ25ปรับในนะครับตัวนี้ปรับสูงต่ำซ้ายขวา นะครับ นี่เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับ เป็นกล้องขนาดเล็กนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับในนะฮะนี่ปรับซ้ายขวาสูงต่ำ นี่ปรับเลนส์ตานะครับ ตัวที่3นะครับ ปรับนอกนะฮะนี่ปรับซ้ายขวาปรับสูงต่ำ ต้องคลายตรงนี้ก่อนนะครับคลายแหวนก่อนให้ปรับนะครับ เนี่ยถ้าไม่คลายหมุนไม่ได้นะครับแล้วก็ล็อก อันนี้เหมือนกันนะฮะคลายแหวนก่อนนะครับ ล็อก เป็นปรับเลนส์ตานะครับ เป็นตัวปรับนอกแล้วตรงนี้นะครับ สูงต่ำซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ เนี่ยเป็นจุดแดงไหมครับจุดแดงจุดเขียวนะครับ เนี่ยไปจุดแดงจุดเขียวนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยเส้นเลงเขา จะคมและใสมากเลยนะครับ จุดเขียวจุดแดงนะครับ ตัวที่2ก็ 1.25-5 คูณ 26 เส้นเลนเขานะเป็นจุดอันนี้เป็นเขียวแดงเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะเส้นเลนเขา น้ำเงินแดงนะครับ ตัวที่3นะครับ 1.5-6 คูณ 42อันนี้เส้นเลนก็จะมีจุด นะจุดแดงจุดเขียวนะครับ เส้นเลนเขานะ เนี่ย ของแถมเขานะครับ ก็จะมีนะครับ ทุกรุ่นที่เป็นฝากระดกหมดนะครับ เนี่ย ฝากระดกนะครับ ทุกตัวนี่เป็นฝากระดกหมดนะฮะ ฝากระดกนะครับหน้าหลังหนึ่งคู่นะ ทุกตัวเป็นฝากระดกหมดเลยนะครับ แถมให้หนึ่งชุดนะครับฝากระดกหน้าหลังนะครับ ขาเนี่ยเป็นขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับ ปากแก L ปกติปากแก L ก็มีแถมอยู่แล้วนะฮะทุกชุดนะครับทุกรุ่นนะฮะแล้วก็ ฐานเนี่ยใช้ก้อนเดียวแถม3ก้อนนะครับ คู่มือนะครับ เนี่ยคู่มือเขานะฮะ นี่ครับ พร้อมไปรับประกันสินค้านะครับ สินค้านะครับ ก่อนจัดส่งนะฮะ นะครับก่อนแพ็คเนี่ย ทางร้านได้เช็คนะฮะตรวจสอบนะฮะ สภาพต้อง 100% นะครับไม่ 100% ทางร้านไม่จัดส่งนะครับ สำหรับราคานะครับ ตัวแรกนะครับ 1.5-6 คูณ 32 นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับ ตัวที่2นะครับ 1.25-5 คูณ 26 2,800 บาทนะครับ ตัวที่3นะครับ 1.5-6 คูณ 42 นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 3,200 บาทนะครับ สินค้านี่มีรับประกันทุกชิ้นนะครับมีรับประกันหลังการขายนะครับ ช่องทางในการติดต่อราคานะครับพร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับสามารถเข้าไปรับชมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วกดลูกกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะฮะทางร้านเราก็จะมีคลิปนะครับสินค้าใหม่ๆเนี่ยมาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ